คอมเมนต์มา
พอใหญ่แหลมเราก็มีหมองอยู่นี่ยายหมอนเราก็มีเฮือนอยู่อยู่
คอมเมนต์มาบ่มีคนเห็นนำไผก็เว้าได้ว่าซื้อหยังให้แม่ซื้อนั่นให้พ่อเนาะ
อืม เออ
แนวกันสิเว้าอ้างคนแบบคนบ่เห็นข้อยอยากว่าไปซื้อทองให้แม่เหลี่ยมห้าบาทก็ว่าได้เด้เนาะ
อืม
เออซื้อทองให้แม่หมอนห้าบาทก็ว่าได้เด้
อืม ว่าได้นะเนาะ
อืม
อืม
แนวคนบ่เห็นนำเนาะ
ของฝาก <laughs> เซอร์ไพรส์
เอ
ไอ้ยา
อมันมีแนวเสื้อไผ่เลยพี่น้อง
เพิ่นจมอยากได้ก็เลย ก็เลยซื้อให้พี่น้องเป็นของเล็กๆน้อยๆจาก
อืม อ่า
จากลูกสะใภ้นะคะยืม
ว้า
น้องมันตกแตก
นาฬิกานาฬิกา
ปาดตัว
ใส่ไงดู
นี
เอาใส่มึงรู้ใส่คือบ่เนี่ย
่ อ่าซื้อเงินให้ล้านว่าฉันมีของกับเซอร์ไพรส์มาให้ญาติทุกคน
คืออะไร
ขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณหลายๆ
ค่ะค่ะ
เออ
เด้อขอให้
ซื้อให้ยาบ่เพราะว่า
เจริญรุ่งเรืองเด้อทำอะไรเนี่ย
เออ
บ่ได้ยังให้เราจักเทื่อ
ฬิกาเนี่ยเขาไม่เขาซื้อให้ย่าจริงแต่เงินของปู่ก็เงินของปู่ค่ารถแต่ยี่ว่าสิคืนให้ปู่หมด แล้วมาแบบนี้เงินเพิ่นออกแล้วบ่คืนแล้วไปเป็นชื่อนาฬิกาให้ย่าแทนว่าย่าจะได้นาฬิกาเงินตรงนั้นเป็นเงินของปู่นะบ่ใช่เงินเขานะลูก เงินตรงนั้นเป็นเงินของปู่นะบ่ใช่เงินเขานะลูก เงินตรงนั้นเป็นเงินของปู่นะบ่ใช่เงินเขานะลูกเป็นเงินของปู่นะบ่ใช่เงินเขานะลูกบ่ใช่เงินเขานะลูก